และเราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับใน อี พี ที่ สอง นี้ เราจะไปดูกันว่าเส้นทางต่อจากนี้ไปของก่งก๊ง FC จะเป็นอย่างไร เชิญชมความสนุกความเฮฮาจากก่งก๊ง Family ได้เลยครับ
สนามสองก็เช่นกันนะหนึ่งศูนย์เช่นกันครับ เซนโกนำอยู่ฮะ รวมสิง ยิงโก สูงไปแล้ว
วัดหัว เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ หลังเข้ายะ กันไว้กันไว้กันไว้
รอบชิง
เยี่ยมเยี่ยม
เซฟได้ครับสุดยอด
ไปดิไปดิ ดีดี เยี่ยม สุดยอดอ่ะซื้อมาพันพันแปดร้อยล้านอ่ะ
เอาเลยเอาเลย จ๋า
ตามบอลหน่อย
มาน้องใสกลมเทไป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 น้องใสกลมน้องใสกลม
ซื้อเกป่ามาเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ซื้อเกป่ามาเท่าไหร่
โอ้ซื้อมาพันแปดร้อยล้านตัวเนี่ย
เสียงอีสาน
ถ้าปีหนึ่งดีก็ตกจ่ายต่อ
เปิดเกมมาด้านขวา
ถ้าปีหนึ่งไม่ผ่านก็ปล่อย
จ๋า ล็อกบอลได้
เล่นเล่นเล่น
สองหลายลงเสียง สองหลายไหลมาด้านขวาสองหลายกิ้ง
โอ้ย อุตส่าห์วิ่งเข้าไปแล้ว
ต้องมาดีแต่ว่า หลังประตูยึดไหลพวกเขาครับ
โอ้โหเสียดายตรงนี้จังวะ
ออกจากภาพ
เยี่ยมขึ้นก่อนดิขึ้นก่อนปัน
แม่ข้าตามมุกมีเพชรสวยนะ
ยิงดิ ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย ไม่เข้า เอาเข้าสิ
ได้ลูกทุ่มฮะ ไหลมาว่า
มีโอกาสอยู่นี่
นะครับ ปีแรก จบที่รอบ สิบหก ทีมนะครับ ถือว่าโอกาสก็มีนะครับ ทำเต็มที่แล้วครับ เตรียมตัวกลับบ้าน วันอยู่ต่างประเทศวะ
สหรัฐวิ่งมาพลาดแล้วครับเอาละครับเป็นโอกาสของทีมเยือน เออร์แบตี้ เออร์แบตี้ไหลมาทางขวาครับ ฟองโด คืนกลับมาเออร์แบตี้อีกครั้งนึงครับ จากนะครับดูจังหวะภาพช้าก็ถือว่าชัดเจนครับเป็นการฟาวล์ส่วนหนึ่งที่เหลือก็
เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
ใจทาง
ก็ไม่ได้แวะเพราะว่าค่ำแล้วครับ
ไม่ตี
นักเตะท่าไกลครับนักเตะท่าไกล
นักกีนักตีเล้าเหรอ
นี่ไงนี่ไง อีหยังอีหยังท่าหยัง
ใหม่อาจารย์ครับคอลเลคชันใหม่ครับอาจารย์ ครับเราก็ถึง เขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับกินข้าวข้างเขื่อนครับ ไปเติมพลังครับ
เบิ้ลสองก็มาไว้
เมื่อสอง
เอาตัวนี้ของใครเนี่ย
กองไฟกับบักตึง
เกิน
โอ
แม่ง้เบิ้ลสอง
ย
พิเศษสองอันเนาะ
เบิ้ลสองเนาะ
พิเศษสองอันเนาะ
ตัวกิน
ก็เพาะก็เพาะคนหรือก็เพาะควาย
ตัวกินนี่แน่วะ
ที่ที่แหลก
เออ ปาดยีดแดกไอ้เหี้ยกูอิ่มแทนวะ กินจานเดียวกูจบละ
อย่าโมโมมี โมมีอิมรุ่นเนี่ย
หมดแล้ว
อันนี้ก็กินอีก
ซุ้มนี่เบิ่นเด้
จำห้าได้สาม
เออไปไปสร้างไงเขาก่อน
เอาอีกอ่ะ
เมื่อเสนังเมื่อเสนัง เออความจะเล็ก
อาวุเซน เซน
ว้าถ่ายกันกินหุ้นสองถ้วยเบิดเลย มีตัวตัวเบิ้ลมั้มิน
เติมพลังก่อนกลับบ้านดิ
นี่ครับมีคนละครึ่งครับเบิ้ลอย่างเดียว
เฮ้ยอู้ฮอนนะวะภาษา ไปท่าเบิงเดอร์สุพวก กระเพาะเล็กเนี่ย
ซาภาษา ได้เป็นตามีถ้อยสามมาปัน
มีมีมีหยอก กูสามคนเป็นคนแล้วล่ะ
หยิบตึงกันแค่นั้นแหละขนมยังมาหมดอยู่
อีสัง
ลุกจนว่าคืน
มาบ้านมาบ้านเดี๋ยวเตือนมันทักทายแล้วครับ หายังเลยเนี่ย
ถ้าว่าสแตนบายเกือบค่อยอะ
เรื่องกูไปตายตายกับมันตื่นเนาะ
ยุ่งกู
กูไปตายตายกับ
นี่ละ
ไป
เอาไป จากคอนแกนสุดเลยหน้ามาคอยอ่ะ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
จ่ายตังค์ไหมอ่ะ
ค่ายัง หมอ
เรื่องนี้จอมาอีกอ่ะ
มาซีนี้ปลาทะลุอ่ะ
หลังปวดหลังมาปวดวี
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไปไปไป
จะอยากมาลำบากข้างหลังเนี่ย
พักกันเฮานั่งกันเฮานั่งสนีได้มาแต่ พูดอะไรวะ
สมัน
เจ้าเพิ่งไปอ่ะ ค่อยได้หย่อคอแม่
ซุปเปอร์จากถ้วยเงี้ย
ทำโหดอ่ะอ๋
อเลี้ยบักซ้ำมันซ้ำมันจอดไอ้จอดไอ้จอด
ได้นอนทำ
เสมอยิงกิโลเดี๋ยวเราชนะ
บางครั้งผู้ใช้สันซ้ำค่อยตู้เลี้ยซ้ำแมวเนาะแมวหนามดิเจ้าบ่เป็นแมวอะไร
อย่างอีกบ่เนี่ยกระเป๋าดิ
เอาเลยเหรอ
ที่ไปเลย
นั่นน่ะกระเป๋าน่ะไอ้ต้า
อ๋อเจ้าไป
เจ้าละ
ผีเขากระเป๋าลงก่อน
แล้วก็สั้นกระเป๋า
สั่งมาสั่นสั่ง
ขอทหารนะโมเมน
แม่งเสียดายน้อยเนาะกันเขาเขารอบแปดได้ข่อยก็ว่าบ่หนักคือกันแต่ช่วงนั้นเขารอบได้อ่ะ
อู้ชุดนั้นมันอันมันอุดมันเอาจุดโทษอย่างเดียวเนาะ
บอลโยนอ่ะซึ่งไม่ยังเส้นเลยน้องพออยู่ดิซึ่งลงเราใส่อ่ะ
พ่อพ่อใครแต่ถ้าต้องการ
เห็นแต่เขียว
ปิดท่อแถว
เฮ้ย
เอ้าทำหมูเด็ดกินมั้งไง
อุ้ย
เอาไอ้ข้างมา เดี๋ยวเอาขยะทิ้งมา
เฮ้ยบอสเฮ้ยเกือบนิดหน่อย
เดี๋ยวไม่เฝ้า
กูน้อยหน่อยเด้เกิร์บอดอ่ะ
เกือบยางอันเล็กหน่อยนะ
เออ
เกือบ
ใส่ตีแม่งใส่สองหาศูนย์เนาะเจ้าอ่ะแม่งโคตรน้อยตีนะ เอาไปแม่ง
ไอ้หัวซัมบอดนี่บ่
โคตรทึกมันน่ะ
ไปไปไปพี่ช่วยเดี๋ยว
เฮ้ยยังไม่ใจอันค่านี้อยู่
ขายยัง
เท่า
ไปไอ้
ไป
เจอกัน
เดี๋ยวจะใจกันไปไปไปเมื่อสงครามโลกเขาต้องการเขามาหา
รายการไม่ต่อไปก็เนาะก็ภาคใต้เนาะที่เนี่ย
ไปยังไกลแท้ กูขึ้นภาคเหนือปะ
บักตึงบักฮาลืมรถเออกุญแจรถ
โอ้ยหอดบ้านนักแกเนี่ย
บ้านหนึ่ง
วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ขอนแก่นนะครับผมเมื่อน้ำมันเพียงเท่านี้ แม่งเหลือใจโอ้
โทรศัพท์ก็หายน้ำมันก็โอ้
แม่งเอ้ยไปยังดีไปบ่ไก่ยังดีมึงก็บ่ให้ดวงกูเลยเนาะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็ม
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราก่งก๊ง Family ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
แค่วันพรุ่งนี้